สวัสดีครับแฟนๆทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับทีเด็ดเฮียหมาลงโต๊ะเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมทีเด็ดวันนี้ยังไงขอฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้เฮียหมาก็จะมาให้แนวทางทั้งหมด ห้า คู่ด้วยกันเป็นศึกฟุตบอลประจำวันที่ สาม มีนาคม เริ่มต้นที่คู่แรกเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะเวลา สองทุ่ม เบิร์นลี่ย์เปิดบ้านรับการมาเยือนของบอร์นมัธ คู่ที่สองเตะเวลา สี่ทุ่มครึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนยูไนเต็ด คู่ที่สามเป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเตะเวลา สามทุ่มครึ่ง โคโลญจน์เปิดบ้านรับการมาเยือนของเลเวอร์คูเซน คู่ที่สี่เตะเวลา ห้าทุ่มครึ่ง ฮอฟเฟนไฮเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวเดอร์เบเมน ส่วนคู่สุดท้ายเป็นศึกกัลโซ่เซเรียอาอิตาลีเตะเวลาตีสองสี่สิบห้า นาโปลีเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูเวนตุส สำหรับแฟนๆที่สนใจรับทีเด็ดจากเฮียหมาแอดไลน์มาที่ แอท หนึ่งหกแปดแปด เอฟ ซี ตามหน้าจอที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ รับรองเด็ดแน่นอน เปิดมาคู่แรกเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะเวลา สองทุ่ม เบิร์นลี่ย์เปิดบ้านรับการมาเยือนของบอร์นมัธ เจ้าบ้านเบิร์นลี่ย์ปัจจุบันอยู่รองบ๊วย แข่งไป ยี่สิบเก้า นัดชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ สิบเก้า ยิงได้ ยี่สิบห้า ประตูเสียไป ห้าสิบแปด ประตูเก็บได้ สิบสาม แต้ม ส่วนทีมเยือนบอร์นมัธปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบสี่ แข่งไป ยี่สิบห้า นัดชนะ เจ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ สิบเอ็ด ยิงได้ สามสิบสาม ประตูเสียไป สี่สิบเจ็ด ประตูเก็บได้ ยี่สิบแปด แต้ม ห้า เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นเบิร์นลี่ย์คว้าชัยไป สอง เกม ส่วนบอร์นมัธนะครับคว้าชัยไป สาม เกม ห้า เกมหลังสุดนะครับเป็นเบิร์นลี่ย์ที่ทำกำไรไปถึง สาม เกม ส่วนบอร์นมัธทำกำไรได้เพียงแค่ สอง เกม ห้า เกมหลังสุดของเจ้าบ้านเบิร์นลี่ย์เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ช่วงหลังนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้คริสตัลพาเลซมาด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ ศูนย์ ห้า เกมหลังสุดทำกำไรได้เพียงแค่ หนึ่ง เกม ส่วนทีมเยือนบอร์นมัธนะครับช่วงหลังก็ฟอร์มไม่ดีเหมือนกัน ห้า เกมหลังสุดพวกเขาเสมอ สาม แพ้ สอง นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้มาด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ในศึกเอฟเอคัพ ห้า เกมหลังสุดทำกำไรได้เพียงแค่ หนึ่ง เกมเหมือนกัน สิบ เกมหลังสุดของเจ้าบ้านเบิร์นลี่ย์ยิงได้ เก้า ประตูเสียไป ยี่สิบสาม ประตู เฉลี่ยได้ประตู ศูนย์จุดเก้า ประตูต่อเกม ส่วนทีมเยือนบอร์นมัธ สิบ เกมหลังสุดยิงไป สิบสี่ ประตูเสียไป สิบเจ็ด ประตู เฉลี่ยได้ประตู หนึ่งจุดสี่ ประตูต่อเกม ส่วนแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับ เริ่มต้นที่เจ้าบ้านเบิร์นลี่ย์เมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ครึ่งลูก ห้า เกมหลังสุดพวกเขาชนะไป หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ทำกำไรได้เพียงแค่ สอง เกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม ลูก ห้า เกมหลังสุดพวกเขาชนะไป หนึ่ง แพ้ สี่ ทำสกอร์สูงไป สี่ เกม ส่วนทีมเยือนบอร์นมัธเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ครึ่งลูก ห้า เกมหลังสุดพวกเขาชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ทำกำไรไปถึง สาม เกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม ลูก ห้า เกมหลังสุดพวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ทำสกอร์สูงไป สี่ เกมเหมือนกัน วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนบอร์นมัธเป็นต่ออยู่ที่เสมอควบครึ่งลูก ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่สองลูกครึ่ง เจ้าบ้านเบิร์นลี่นะครับไม่ชนะใครมาแล้วเก้าเกมติดต่อกันสามนัดล่าสุดพวกเขาก็แพ้ทั้งสามนัดรวดนัดล่าสุดบุกไปแพ้คริสตัลพาเลซมาด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ ส่วนทีมเยือนบอร์นมัธนะครับห้าเกมหลังสุดถึงแม้จะไม่ชนะใครแต่ส่วนใหญ่ก็หนักไปทางเสมอถึงสามเกมนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเลสเตอร์มาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ฟอร์มในบ้านฤดูกาลนี้ของเบิร์นลี่นะครับสิบสามเกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยได้เพียงแค่หนึ่งเกม ยิงประตูได้เพียงสิบสามประตูเสียไปถึงสามสิบสองประตู ส่วนทีมเยือนบอร์นมัธนะครับฤดูกาลนี้ออกไปเยือนสิบสามเกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยไปสี่เสมอสามแพ้หก แล้ววันนี้นะครับบอร์นมัธต้องการสามคะแนนนะครับ ส่วนเบิร์นลี่นะครับช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีแล้วก็ยิ่งเล่นยิ่งแย่คู่นี้ฮามาขอมองไปที่ทีมเยือนบอร์นมัธ คู่ที่สองนะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะเวลาสี่ทุ่มครึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นเอเดซงส่วนกองหลังสามตัวนะครับจะประกอบไปด้วยมานูเอล อาคันจีรูเบน ดีอาร์ แล้วก็นาธาน อาเก้ ส่วนตัวรุกนะครับวันนี้ก็จะนำทัพมาโดยเควินเดอร์บอยแล้วก็หน้าเป้านะครับเป็นอาริงเบลฮารัน ส่วนทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นอองเดโอนาน่าส่วนคู่กองหลังนะครับวันนี้จะใช้วิกตอร์ลินเดเลิฟจับคู่กับราฟาเอลวารานหน้าเป้านะครับจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ด ปัจจุบันนะครับเจ้าบ้านแมนซิตี้เป็นรองจ่าฝูงแข่งไป ยี่สิบหก นัดชนะ สิบแปด เสมอ ห้า แพ้ สาม ยิงได้ ห้าสิบเก้า ประตูเสียไป ยี่สิบหก ประตูเก็บได้ ห้าสิบเก้า แต้ม ส่วนทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปัจจุบันอยู่อันดับที่หก แข่งไป ยี่สิบหก นัดชนะ สิบสี่ เสมอ สอง แพ้ สิบ ยิงได้ สามสิบหก ประตูเสียไป สามสิบหก ประตูเก็บได้ สี่สิบสี่ แต้ม ห้า เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นเจ้าบ้านแมนซิตี้ที่คว้าชัยไปถึง สี่ เกม ส่วนแมนยูไนเต็ดนะครับคว้าชัยได้เพียงแค่หนึ่งเกม ห้า เกมหลังสุดเป็นแมนซิตี้ที่ทำกำไรไปถึง สี่ เกม ส่วนแมนยูไนเต็ดทำกำไรได้เพียงแค่หนึ่งเกม ห้า เกมหลังสุดของเจ้าบ้านแมนซิตี้ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง นัดล่าสุดบุกไปถล่มลูตันทาวน์มาด้วยสกอร์ หก ประตูต่อ สอง ในศึก เอฟ เอ คัพ แต่ว่า ห้า เกมหลังสุดพวกเขาทำกำไรได้เพียงแค่ สอง เกม ส่วนทีมเยือนแมนยูไนเต็ด ห้า เกมหลังสุดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดบุกไปเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ในศึก เอฟ เอ คัพมาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ห้า เกมหลังสุดทำกำไรไป สี่ เกม สิบ เกมหลังสุดของเจ้าบ้านแมนซิตี้ยิงได้ ยี่สิบสี่ ประตูเสียไป แปด ประตู เฉลี่ยได้ประตู สองจุดสี่ ประตูต่อเกม ส่วนทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สิบ เกมหลังสุดยิงไป ยี่สิบสอง ประตูเสียไป สิบสาม ประตู เฉลี่ยได้ประตู สองจุดสอง ประตูต่อเกม ส่วนแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังเริ่มต้นที่เจ้าบ้านแมนซิตี้เมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ลูกครึ่ง ห้า เกมหลังสุดพวกเขาชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ทำกำไรไป สอง เกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่ง ห้า เกมหลังสุดพวกเขาชนะ สาม เสมอ สอง ทำสกอร์สูงไป สาม เกม ส่วนทีมเยือนแมนยูไนเต็ดนะครับเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ลูกครึ่ง สองเกมล่าสุดพวกเขาชนะหนึ่งแพ้หนึ่งทำกำไรไปหนึ่งเกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่สามลูกควบสามลูกครึ่ง ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะสี่เสมอหนึ่ง ห้าเกมหลังสุดนะครับทำสกอร์ต่ำไปสามเกม วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นต่ออยู่ที่ลูกครึ่ง ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่สามลูก เจ้าบ้านแมนซิตี้นะครับห้าเกมหลังสุดไม่แพ้ใครแบ่งเป็นชนะสี่เสมอหนึ่งนัดล่าสุดบุกไปถล่มลูตันทาวน์ด้วยสกอร์หกประตูต่อสอง ส่วนทีมเยือนแมนยูไนเต็ดนะครับช่วงหลังก็ถือว่าฟอร์มมาแรง ห้าเกมหลังสุดพวกเขาแพ้ไปเพียงแค่หนึ่งเกมก็คือนัดที่เปิดบ้านแพ้ฟูลแลมมาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง ถึงแม้ Head to Head ช่วงหลังนะครับแมนซิตี้จะเหนือกว่า แต่วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่บังคับแมนซิตี้ต้องยิงถึงสองประตูถึงจะกินเต็ม เฮียหมามองแล้วนะครับมันยากเกินไป คู่นี้ขอมองไปที่ทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คู่ที่สามนะครับเป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเตะเวลาสามทุ่มครึ่ง โคโลนเปิดบ้านรับการมาเยือนของไบเออร์เลเวอร์คูเซน เจ้าบ้านโคโลนนะครับวันนี้จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะใช้มาวินชอป ส่วนคู่กองหลังนะครับวันนี้จะใช้ทีโมจับคู่กับจูเลียนชาบอต หน้าเป้านะครับจะเป็นดาเวียเชลเก้ส่วนทีมเยือนไบเออร์เลเวอร์คูเซนวันนี้มาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นลูคัส ราเดกกี้ ส่วนคู่กองหลังสามตัวนะครับวันนี้จะใช้คอสซูนู โจนาธานทา แล้วก็เอฟมองตอปซอบา ส่วนหน้าเป้านะครับก็จะเป็นอิเกอร์เซียส ปัจจุบันนะครับเจ้าบ้านโคโลนอยู่อันดับที่ สิบหก แข่งไป ยี่สิบสาม นัดชนะไป สาม เสมอ แปด แพ้ สิบสอง ยิงได้ สิบหก ประตูเสียไป สามสิบเจ็ด ประตูเก็บได้ สิบเจ็ด แต้ม ส่วนทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นปัจจุบันเป็นจ่าฝูง แข่งไป ยี่สิบสาม นัดชนะไปถึง สิบเก้า แพ้ สี่ ยังไร้พ่าย ยิงได้ถึง ห้าสิบเก้า ประตูเสียไปเพียงแค่ สิบหก ประตูเก็บได้ หกสิบเอ็ด แต้ม ห้า เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเก็บชัยไปทีมละ สอง เกมแล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง เกม ห้า เกมหลังสุดเป็นโคโลนที่ทำกำไรไปถึง สาม เกม ห้า เกมหลังสุดของเจ้าบ้านโคโลน ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดบุกไปเสมอกับสตุตการ์ดมาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ห้า เกมหลังสุดพวกเขาทำกำไรไปถึง สี่ เกม ส่วนทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นนะครับช่วงหลังก็ฟอร์มยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง พวกเขาชนะมา ห้า เกมติดต่อกันทุกรายการ นัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะไมนซ์ศูนย์ห้ามาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ห้า เกมหลังสุดทำกำไรไป สาม เกม สิบ เกมหลังสุดของเจ้าบ้านโคโลน ยิงได้ สิบ ประตูเสียไป สิบเจ็ด ประตู เฉลี่ยได้ประตู หนึ่ง ประตูต่อเกม ส่วนทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่น สิบ เกมหลังสุดยิงไป ยี่สิบสี่ ประตูเสียไป เจ็ด ประตู เฉลี่ยได้ประตู สองจุดสี่ ประตูต่อเกม ส่วนแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับ เริ่มต้นที่เจ้าบ้านโคโลนเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ลูกครึ่ง ห้า เกมหลังสุดพวกเขาแพ้รวดทั้ง ห้า นัด แต่ว่าทำกำไรไป สอง เกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ สาม ลูก ห้า เกมหลังสุดพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ทำสกอร์สูงไป สอง เกม ส่วนทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ลูกครึ่ง ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะไปสามเสมอหนึ่งทำกำไรไปถึงสามเกมส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่สามลูกห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะไปสี่เสมอหนึ่ง ทำสกอร์ต่ำไปหนึ่งเกม วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นต่ออยู่ที่ลูกครึ่งส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่สามลูกควบสามลูกครึ่ง เจ้าบ้านโคโลนะครับห้าเกมหลังสุดคว้าชัยได้เพียงแค่หนึ่งเกมก็คือนัดที่เปิดบ้านเอาชนะไอสัตแฟรงก์เฟิร์ตมาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ ส่วนทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นนะครับทีมของซาบี้อลองโซก็ชนะมาห้าเกมติดต่อกันพวกเขาเป็นทีมเดียวนะครับของห้าลีกใหญ่ในยุโรปที่ยังไม่แพ้ใครนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะไมนซ์ศูนย์ห้ามาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นเลเวอร์คูเซ่นที่เปิดบ้านถล่มมาด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ แล้ววันนี้นะครับสองลูกไม่น่ายากเกินไปสำหรับพวกเขาคู่นี้เฮียหมาขอมองไปที่ทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่น คู่ที่สี่เป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเตะเวลาห้าทุ่มครึ่งฮอฟเฟนไฮเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวเดอร์เบเมน เจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮปัจจุบันอยู่อันดับที่เจ็ดแข่งไปยี่สิบสามนัดชนะไปแปดเสมอหกแพ้เก้ายิงได้สี่สิบเอ็ดประตูเสียไปสี่สิบสามประตูเก็บได้สามสิบแต้ม ส่วนทีมเยือนเบเมนนะครับปัจจุบันอยู่อันดับที่แปดแข่งไปยี่สิบสามนัดชนะไปแปดเสมอหกแพ้เก้าเหมือนกันยิงได้สามสิบสองประตูเสียไปสามสิบห้าประตูเก็บได้สามสิบแต้ม ห้าเกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นฮอฟเฟนไฮเก็บชัยไปถึงสามเกมส่วนเบเมนนะครับเก็บชัยได้เพียงแค่หนึ่งเกมแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งเกม ห้าเกมหลังสุดเป็นเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮที่ทำกำไรไปถึงสามเกม ห้าเกมหลังสุดของเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่ง นัดล่าสุดบุกไปเอาชนะดอร์ทมุนด์มาด้วยสกอร์สามประตูต่อสอง ห้าเกมหลังสุดทำกำไรไปสองเกม ส่วนทีมเยือนเบเมนนะครับห้าเกมหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับดาร์มสตัดมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ห้าเกมหลังสุดทำกำไรไปถึงสามเกม สิบเกมหลังสุดของเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮยิงได้สิบสามประตูเสียไปยี่สิบประตูเฉลี่ยได้ประตู หนึ่งจุดสาม ประตูต่อเกมส่วนทีมเยือนเบเมนสิบเกมหลังสุดยิงไปสิบสามประตูเสียไปสิบเอ็ดประตูเฉลี่ยได้ประตู หนึ่งจุดสาม ประตูต่อเกม ส่วนแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับเริ่มต้นที่เจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ครึ่งลูก ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองทำกำไรได้เพียงแค่หนึ่งเกมส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่สามลูกห้าเกมหลังสุดพวกเขาเสมอไปสามแพ้สองทำสกอร์ต่ำไปถึงสามเกม ส่วนทีมเยือนเวเดอร์เบเมนเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ครึ่งลูกห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งทำกำไรไปถึงสี่เกมส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่สามลูกห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองทำสกอร์สูงไปถึงสามเกม วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮเป็นต่ออยู่ที่เสมอควบครึ่งลูก ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่สามลูก เจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮนะครับเพิ่งได้ความมั่นใจจากนัดที่แล้วที่บุกไปเอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาด้วยสกอร์สามประตูต่อสอง ส่วนทีมเยือนเวเดอร์เบเมนนะครับนัดล่าสุดทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเสมอกับดาร์มสตัดมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง สองเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับก็เป็นฮอฟเฟนไฮที่บุกไปเอาชนะมาทั้งสองเกม เราวันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เสมอควบครึ่งลูก วันนี้นะครับเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮยิงหนึ่งประตูก็กินเต็มคู่นี้เฮียมาขอมองไปที่เจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮหวานเจี๊ยบ คู่สุดท้ายนะครับเป็นศึกเกาโซเซลาอิตาลีเตะเวลาตีสองสี่สิบห้า นาโปลีเปิดบ้านรับการมาเยือนของมาลายูเวนตุส เจ้าบ้านนาโปลีปัจจุบันอยู่อันดับที่แปดแข่งไปยี่สิบหกนัดชนะสิบเอ็ดเสมอเจ็ดแพ้แปดยิงได้สี่สิบประตูเสียไปสามสิบประตูเก็บได้สี่สิบแต้มส่วนทีมเยือนม้าลายยูเวนตุสปัจจุบันเป็นรองจ่าฝูงแข่งไปยี่สิบหกนัดชนะสิบเจ็ดเสมอหกแพ้สามยิงได้สี่สิบเอ็ดประตูเสียไปสิบเก้าประตูเก็บได้ห้าสิบเจ็ดแต้ม ห้าเกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นนาโปลีที่คว้าชัยไปถึงสามเกมส่วนยูเวนตุสนะครับคว้าชัยได้เพียงแค่หนึ่งเกมแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งเกมห้าเกมหลังสุดเป็นนาโปลีที่ทำกำไรไปถึงสี่เกม ห้าเกมหลังสุดของเจ้าบ้านนาโปลีชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่ง นัดล่าสุดบุกไปถล่มซัสซาโลมาด้วยสกอร์หกประตูต่อหนึ่ง ห้าเกมหลังสุดทำกำไรได้เพียงแค่หนึ่งเกม ส่วนทีมเยือนยูเวนตุสนะครับห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สอง นัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะโฟซิโนเน่มาด้วยสกอร์สามประตูต่อสอง ห้าเกมหลังสุดพวกเขาไม่สามารถทำกำไรได้ สิบเกมหลังสุดของเจ้าบ้านนาโปลียิงได้สิบหกประตูเสียไปแปดประตูเฉลี่ยได้ประตู หนึ่งจุดหก ประตูต่อเกมส่วนทีมเยือนยูเวนตุสนะครับสิบเกมหลังสุดยิงไปยี่สิบสี่ประตูเสียไปเก้าประตูเฉลี่ยได้ประตู สองจุดสี่ ประตูต่อเกม เดี๋ยวเรามาดูแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังของทั้งสองทีมกันนะครับ เริ่มต้นที่เจ้าบ้านนาโปลีเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่เสมอไหนเสมอกันห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามทำกำไรได้เพียงแค่หนึ่งเกมส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะไปสองเสมอสามทำสกอร์สูงไปถึงสี่เกม ส่วนทีมเยือนม้าลายยูเวนตุสเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่เสมอไหนเสมอกันห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งทำกำไรได้เพียงแค่หนึ่งเกมเหมือนกัน ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งทำสกอร์ต่ำไปสามเกม วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เสมอไหนเสมอกันส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่ง เจ้าบ้านนาโปลีนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้วสี่เกมติดต่อกันแต่ส่วนใหญ่นะครับหนักไปทางเสมอถึงสามเกม นัดล่าสุดบุกไปถล่มซัสซาโลมาด้วยสกอร์หกประตูต่อหนึ่ง ส่วนทีมเยือนยูเวนตุสนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะโฟซิโนเน่มาด้วยสกอร์สามประตูต่อสอง ถึงแม้ head to head ช่วงหลังนะครับนาโปลีจะทำได้ดีกว่าแต่นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นยูเวนตุสที่เปิดบ้านเอาชนะมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วฟอร์มฤดูกาลนี้นะครับของเจ้าบ้านนาโปลีดู drop ไปส่วนทีมเยือนยูเวนตุสนะครับช่วงหลังเริ่มทำผลงานได้ดีขึ้น แล้ววันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เสมอไหนเสมอกัน คู่นี้เฮียหมาขอมองไปที่ทีมเยือนยูเวนตุสไม่แพ้แน่นอน เดี๋ยวเรามาดูแนวทางทั้ง ห้า คู่วันนี้ที่เฮียหมาให้ไปกันนะครับ เริ่มต้นที่คู่แรกเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะเวลา สองทุ่ม เบิร์นลี่ย์เปิดบ้านรับการมาเยือนของบอร์นมัธ คู่นี้ให้มองไปที่ทีมเยือนบอร์นมัธ คู่ที่สองเตะเวลา สี่ทุ่มครึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คู่นี้ให้มองไปที่ทีมเยือนแมนยูไนเต็ด คู่ที่สามเป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเตะเวลา สามทุ่มครึ่ง โคโลญจน์เปิดบ้านรับการมาเยือนของเลเวอร์คูเซ่น คู่นี้ให้มองไปที่ทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่น คู่ที่สี่เตะเวลา ห้าทุ่มครึ่ง ฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านรับการมาเยือนของเวเดอร์เบเมน คู่นี้ให้มองไปที่เจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์ ส่วนคู่สุดท้ายเป็นศึกกัลโซ่เซเรียอาอิตาลีเตะเวลาตีสองสี่สิบห้า นาโปลีเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูเวนตุส คู่นี้ให้มองไปที่ทีมเยือนยูเวนตุส วันนี้เฮียหมาต้องขออนุญาตลาไปก่อน ยังไงขอฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ